สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานสำหรับคลิปการแลกเปลี่ยนนะครับ ก็ในวันนี้ มาเรามาแลกเปลี่ยนกันดีกว่านะครับ ก็เบาๆแล้วกันครับสักครั้งสองครั้งแล้วกันก็เป็นแมวมองมืออาชีพครั้งหนึ่งก็ VIP ครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็จัดตัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเป็นแบบจัดเต็มทั้ง2รอบเลยแล้วกันมา ครั้งแรกครับใช้เป็นแมวมองมืออาชีพ 599 ล้านครับจัดไป แลกเปลี่ยนเลย มันจะคุ้มอยู่หรือเปล่านะตอนนี้การแลกเปลี่ยนเป็นยังไงผมก็ไม่รู้โอ้โห World Legend มาอันเดียว World Legend ขอไม่เอาตัวกากได้ไหม599ล้านผมว่าแม่งไม่ถึงอ่ะ ไปเลยแล้วกันปับ โดนโอเว่นบวก2ถึง400ล้านไหมเนี่ย ลุ้นกันดีกว่าครับไปโอ้โห337ล้าน โอ้โห ไม่ได้แลกเปลี่ยนซะนานกลับมาทำกันอย่างนี้เลยเหรอโอ้ มา ใกล้เคียงที่สุดได้เท่านี้แล้วแหละครับอ่ะ592ล้านนี่แหละมา ดูเลยแล้วกัน ไป VIP ช่วยให้ผมหน่อยมาบเขาให้ World Legend อีกแล้วกับ World Best นะฮะ จะเป็นยังไงจะเป็นโดนโอแวนอีกหรือเปล่านะครับ ลุ้นกันเลยไมเคิลโอเว่นเหรอเฮ้ย ไม่รู้ราคาว่ะเท่าไหร่วะเดี๋ยวนี้ มาดูนอยเออร์ก่อนแล้วกันครับ343ล้านเจ๊งครับตัวนี้มา ไมเคิลโอเว่นเดี๋ยวนี้มันราคาเท่าไหร่วะไปโอ้โหอย่างถูกเลยแม่ง เย็ดเค โอ้โห433ล้านแปลว่าเจ๊งทั้ง2รอบเลยนะฮะ โอเค รู้แล้วนะว่าการแลกเปลี่ยนตอนนี้มัน ก็ยังเจ๊งเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย ก็ขึ้นอยู่กับดวงคนแล้วกันนะตอนนี้ผมดวงไม่ดีนะครับโอเค2รอบพอนะในคลิปนี้ครับก็ โอเคครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับก็ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ใครอยากให้ไปแลกเปลี่ยน อีกนะกดไลค์ไว้หน่อยนะฮะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย